ສະບາຍດີ ก่อนอื่นเนาะ ข้าพเจ้าจะขอแนะนำตัวเนาะ ข้าพเจ้าเองชื่อนางสีพิพรเนาะ นามสกุลภูมิเทพเนาะ ชื่อหลิ้นชื่อปานเนาะ เมื่อก่อนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือเจ็บหัวไมเกรน เจ็บสันหลัง และมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกเนาะ พอได้มารู้จักกับ upline บังออนเนาะ upline บังออนได้อ่าแนะนำอาหารเสริมตัวนี้เนาะ คือ KOREA PURE ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้เนาะ พอได้กินได้ลองกินลองเบิ่งก็รู้สึกว่าอ่าปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพรู้สึกดีขึ้น เจ็บหัวไมเกรน เจ็บสันหลัง มดลูกก็ดีขึ้นเนาะ ก็ขอขอบใจท่านประธานวินที่นำเสนอสินค้าอันตัวนี้เข้ามาใน สปป.ลาวเนาะ มาให้ทุกคนได้กินเนาะ อยู่ใน สปป.ลาว กินดีแล้วบอกต่อ ขอขอบใจเนาะ